โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยเนี่ยผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ID นะครับผมในงบราคาที่แบบไม่แพงมากนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็อยู่ในเว็บนี้นะทุกคนก็สำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคน ใครอยากได้โค้ดนะมาใส่พร้อมกันเลยนะทุกคนด้านบนนะผมจะเป็น user นะครับผมหมายเลขที่2จะเป็นรหัสผ่านหมายเลขที่3ก็ได้เป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับทุกคน พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือเติมเงินครบ299จะได้เครดิตคูณ2นะครับผมก็ สมมตินะผมเติม300แล้วก็ได้600นะทุกคนเติม500แล้วก็ได้1,000เลยนะครับทุกคนก็ ลองมาใส่กันดูนะทุกคน ก็ ID เยอะแยะมากมายเลยนะผมให้เราได้เลือกกันนะครับผมก็เลือกอันไหนก็จะอันนั้นได้เลยนะผมกดซื้อสินค้า ก็ได้แล้วครับทุกคน โอเคแล้วก็ไปที่เติมเงินนะครับผมไปที่เติมเงินก็จะมี ตอนนี้นะผมจะเป็นซองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะทุกคนมันมีคลิปสอนอยู่นะครับ กดดูได้เลยนะผมแล้วก็เอาลิงก์ซองขวัญมาใส่ตรงนี้นะผมแค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนี่ครับผมสำหรับนะครับผมวิธีการเติมโค้ดครับผมไปที่เติมโค้ด นะครับผมแล้วก็ใส่โค้ดตามที่ได้เลยครับ DID นะผม-1450นะครับทุกคน จัดไปฮะ เฮ้ยทุกคนพี่ได้100ครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนนะนี่ทุกคน ID นะผมนี้นะทุกคน หุย นี่คือแบบว่าได้100เลยทุกคน ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะผมพี่จะมาเป็น ID อะไรดีทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เป็น ID หัวขาวแล้วกันนะทุกคน จัดไปครับทุกคนนี่ครับทุกคนก็ได้มาแล้วสำหรับ ID หัวขาวนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมอะไรดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน ID นี้เชื่อมเฟซนะครับผมไปดูกันครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็ จะเป็น ID นี้นะครับผม ID หัวขาวนะครับผมก็ จะมีหัวขาวนะผมมีเสื้อแต่งงานนะผมแล้วก็กางเกงจะเป็นกางเกงเรดไลท์นะทุกคนมีผ้าปิดปากลาวาด้วย นะครับทุกคน แล้วก็มีปืนอัพเลเวล8นะทุกคนอันนี้เป็น MD40 เลเวล8นะทุกคน ดูดิ เย้ตึงๆอ่ะทุกคนตึงจัดตึงจัด ID นี้คือแบบท่าเยอะนะทุกคนดูดิ ท่าก็แบบอันนี้เป็นท่าของ ท่าล่าสุดนะทุกคน ท่านี้เลยนะครับ มีท่าหมุนด้วยนี่ท่าขั้น นี่เป็น hyper book นะครับอันนี้ มีท่ากินไก่ด้วยนะทุกคน เอาตึงเลยนะทุกคนตึงเลยนะ สำหรับใครที่อยากได้ไอดีแบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนคือแบบตึงๆสวยๆเท่ๆเลย นะครับ ปืนอัพเลเวล8ก็คุ้มแล้วสำหรับไอดีนี้นะทุกคน เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับผมไป